ไม่ว่าจะอ่อนคณิตแค่ไหนก็ตามพื้นฐานคืนครูบาอาจารย์ไปหมดแล้วนะครับไม่เป็นไรวันนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะเรายังอยู่ในช่วงของการเอาข้อสอบจริงเอามาให้ดูอันนี้ก็ข้อสอบกพรอบล่าสุดเหมือนกันนะครับจะสังเกตว่ามันไม่ได้ถามยากทุกข้ออย่างข้อนี้จริงๆแล้วก็ไม่ยากจริงๆถ้าอธิบายนาทีเดียวก็เสร็จแต่ประเด็นที่ผมไม่ไม่รีบอธิบายว่ามันตอบอะไรนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ไปถึงรากฐานของปัญหานะครับหลายคนเนี่ยไม่รู้เลยว่าเปอร์เซ็นต์คืออะไรนะอ่ะมามามาพูดให้ตรงประเด็นเลยนะครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์มันจะต่อยอดมาจากตอนที่ผ่านๆมาเราพูดถึงเรื่องของเศษส่วนไปแล้วถูกไหมเรื่องของเปอร์เซ็นต์ก็เช่นกันมันก็คือเศษส่วนรูปแบบหนึ่งเพียงแต่ว่ามันแค่เอาไปคูณจุดจุดจุดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าพระเอกของเราคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นต้องรู้อย่างนี้ก่อนคำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศษส่วนนะและมันก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องสัดส่วนหรืออัตราส่วนอ่ะอย่างเช่นแบบนี้ครับ สมมุตินะให้ข้อมูลมาหนึ่งชุดนะครับบอกว่าเนี่ยน้ำหนักนะลูกหนักยี่สิบห้ากิโลกรัมพ่อหนักห้าสิบกิโลกรัมนะครับคนโบราณเวลาเขาจะสื่อสารกันเนี่ยเขาก็จะเอามาตั้งแบบนี้ครับยี่สิบห้าส่วนห้าสิบอ่า หมายถึงลูกหนักยี่สิบห้าพ่อหนักห้าสิบแต่ทีนี้เวลาเราจะสื่อสารกันนะครับมันสื่อสารกันยากลูกหนัก ลูกกับพ่อเนี่ยหนักมากน้อยกันยังไงวะ อ๋อลูกหนักยี่สิบห้ากิโลพ่อหนักห้าสิบมันภาษาพูดของคนมันยากครับเขาเลยต้องหาวิธีตัดตัวเลขให้มันน้อยที่สุดวิธีตัดคือทำยังไงหาเลขมาหาร ตัวบนและตัวล่างให้มันเป็นตัวเดียวกันอ่ะถ้ามองเผินๆเลยก็คือห้า เอาห้ามาหารตัวบนกับตัวล่างนะครับอ่ะตอบเท่าไหร่ ห้าหารยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าได้เท่ากับห้านะครับห้าหารห้าสิบได้เท่ากับสิบนะมันก็ยังเลขไม่สวยอีกมันยังเยอะเกินไปเอาห้ามาหารอีก ทั้งตัวบนตัวล่างต้องตัวเดียวกันนะกฎของมันที่เคยเรียนมาแล้วนะ มันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ห้าหารห้าได้เท่ากับหนึ่ง ห้าหารสิบเท่ากับสอง แทนที่จะบอกว่าลูกหนักยี่สิบห้าพ่อหนักห้าสิบ มันฟังไม่รู้เรื่อง ลูกหนักห้าเอ่อพ่อลูกหนักห้ากิโลกรัม ถ้าลูกหนักห้ากิโลกรัมพ่อหนักสิบกิโลก็ยังฟังงงๆพูดแบบนี้ work กว่าครับสมมุติถ้าลูกหนักหนึ่งกิโลอ่ะ พ่อแม่งอ่ะหนักสองกิโลหรือพูดง่ายๆน้ำหนักลูกอะฮะน้ำหนักพ่อมันคือสองเท่าของลูกอ่าภาษาพูดนะคือพ่อพ่อหนึ่งคนมันเท่ากับลูกสองคนน่ะเอออย่างเงี้ยมันฟังเข้าใจง่ายกว่าอันเนี้ยคือสัดส่วนหรืออัตราส่วนนั่นเองนะ คือการเอาเลขมาตัดค่าตัดค่าจนเหลือค่าแบบไม่รู้จะตัดยังไงแล้วอ่ะตัดตัดไม่ลงแล้วตัดไม่ได้แล้วนะครับเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้ สองต่อหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือพ่ออันนี้ก็คือลูกอย่างเงี้ยนะครับหรือหรือหนึ่งต่อสองก็ได้นะ แต่ตรงนี้ก็ต้องเป็นลูกอันนี้ก็คือพ่อ อย่างเงี้ยนะแล้วแล้วแต่จะเขียนแบบไหนนะ นะแล้วแต่จะเขียนแบบไหนนะครับแต่มันมันคือเรื่องเดียวกันนะมันคือเรื่องสัดส่วนพูดง่ายๆคำว่าสัดส่วนคืออะไรคือการทำให้เลขกลมๆตรงนี้ครับที่มันยังดูเยอะตัดลงให้เหลือหน่วยเล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะจะสังเกตว่าที่ผมเคยปูพื้นอ่ะที่ผมเคยเล่าเรื่องลุงตู่นะครับ เลขตัวนี้ถ้าลองหารกันนะผลหารมันจะได้ ศูนย์จุดห้า เลขตัวนี้ลองหารกันผลหารก็ได้ ศูนย์จุดห้า เลขตัวนี้ลองหารกันผลหารมันก็ได้ ศูนย์จุดห้า หมายถึงว่าเลขวงกลมตรงนี้ครับสามตัวนี้ มันก็คือตัวเดียวกัน นะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนล่างโดยการหาเลขอะไรก็ตามเท่ากันเนี่ยมาหารตัวล่างตัวบนเท่ากันมาหารตัวล่างตัวบนเท่ากันมาหารนะครับมันมีอีกเป็นล้านล่างนะหนึ่ง หนึ่งส่วนสองอย่างเงี้ยผมจะเอาหนึ่งร้อยมาคูณทั้งบนทั้งล่างก็เป็นหนึ่งร้อยส่วนสองร้อย หนึ่งส่วนสองผมจะเอาเจ็ดมาคูณทั้งบนทั้งล่างก็เป็นเจ็ดส่วนสิบสี่นะ พวกเนี้ย เอามาเอาเอามาคิดค่า ผลลัพธ์ของมันก็ได้ ศูนย์จุดห้า สิบเจ็ด หารสิบ เอ่อ สิบสี่ หารเจ็ดผลลัพธ์ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ได้เท่ากันคือเลขตัวเดียวกันนะครับให้เข้าใจก่อนว่าเลขเศษส่วนเนี่ย หาตัวที่ หาตัวเลขที่เท่ากันทั้งบนทั้งล่างมาคูณมาบวกมาลบมาหารมันก็จะแตกแขนงออกได้เป็นหลายตัวนะครับแต่คำว่าสัดส่วนหรืออัตราส่วนเนี่ยคือตัวที่มันมีค่าน้อยที่สุด นะที่มันจะ ที่มันไม่สามารถหาค่าต่อไปได้แล้วอ่ะสองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสองเนี่ยที่มาคือแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้สมมุติว่านะสมมุติว่าพ่อหนักอย่างนี้บ้างอ่ะพ่อหนัก พ่อหนักห้าสิบห้า ลูกหนักเท่าไหร่ดีลูกหนักสามสิบอ่ะเราจะหาสัดส่วนของมันยังไงนะอ่ะเราก็หาเลขมาหารเลยนะครับ นะจริงๆไอ้ไอ้ข้างบนเนี้ยเอายี่สิบห้าหารเลยก็ได้นะเออเดี๋ยวทำให้ดูอีกแบบยี่สิบห้าหารตัวบนก็เท่ากับหนึ่งถูกไหมยี่สิบห้าหารตัวล่างนะครับก็เท่ากับสองเนี่ยหนึ่งส่วนสองตอบจบแล้วนะครับไม่ต้องเอาไปหารทีละตอนทีละตอน นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับอ่ะ มัน มีเลขที่หารร่วมกันได้ลงตัวอยู่อย่างเดียวก็คือห้าถูกไหมเราก็เอาห้าหารตัวบนตัวล่างนะครับเท่ากับหก ห้า สามสิบเนาะก็ได้เท่ากับหกนะครับอันนี้ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะถามว่ามันมีเลขอะไรไหมที่หารทั้งหกและสิบเอ็ดลงตัวมีไหมครับ ไม่มีเลขที่หารทั้งหกและสิบเอ็ดลงตัวไม่มี เพราะฉะนั้นมันก็ตอบอยู่แค่นี้ครับ ก็ก็บอกว่าคือสัดส่วนของมันเนี่ยก็คือ หกต่อสิบเอ็ดก็ได้หรือบางทีเนี่ยอยากจะทำให้มันเป็นเท่านี้ครับอยากจะทำให้มันเป็นน้อยอ่ะเราใช้วิธีการเอาหกไปหารตัวบนกับตัวล่างได้นะมันจะออกมาหกหารหกได้เท่ากับหนึ่งนะครับส่วนหกหารสิบเอ็ดเนี่ยมันจะประมาณ หนึ่งจุดแปด กว่ากว่า นะวิธีการพูดเราใช้คำว่าประมาณได้ประมาณหนึ่งส่วนสองอย่างเงี้ยได้ประมาณหนึ่งส่วนสองได้แต่เราไม่ใช้คำว่าเท่ากับนะอันนี้คือประมาณคร่าวๆนะครับ roughly คร่าวๆอ่านี่คือเรื่องของสัดส่วนนะครับ ไอการคร่าวๆโดยประมาณเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปใช้เป็นพื้นฐานของวิชาตารางวิชาตารางนะครับเราจะไม่หาอะไรที่มันเท่ากันเป๊ะๆมันจะเป็นแค่การประมาณค่านะเพราะฉะนั้นให้เข้าใจก่อนว่าสัดส่วนคืออะไรนะสัดส่วนมันก็คือเศษส่วนนั่นแหละแต่ว่าหาตัวเลขมาตัดตัดตัดจนจนไม่รู้จะตัดยังไงแล้วนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยอันนี้มันลงตัวหนึ่ง หนึ่งส่วนสองก็ตอบว่าสัดส่วนคือหนึ่งต่อสองนะแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ย มันสิ้นสุดแค่หกต่อสิบเอ็ดแล้วมันหาเลขอะไรมาตัดไม่ได้แล้วนะครับวิธีการถ้าเราต้องการพูดให้มันน้อยจริงๆนะเราก็ใช้วิธีการหาเลขที่มันใกล้เคียงที่สุดมาหารนะครับตัวบนกับตัวล่างแล้วก็ตอบเป็นการประมาณคร่าวๆว่าประมาณหนึ่งส่วนสองโอเคนะนี่คือเรื่องของการประมาณนะครับเรื่องของอ่าเรื่องของสัดส่วนทีนี้ต่อมาเรื่องของสัดส่วนมันก็จะวนเวียนมาเรื่องนี้อีกครับนะมาเรื่องนี้อีกในประเด็นต่อไป ในชีวิตจริงเราเนี่ยเราจะอยากเสือกเงินเดือนเพื่อนถูกไหมเพื่อนบอกว่าเงินเดือนเนี่ยเพิ่มขึ้นสามในสี่ของเงินเดือนเดิมอยากรู้ว่าเงินเดือนเนี่ยเพิ่มกี่บาทเออเราเนี่ยอยากเสือกเรื่องของเพื่อนอยากรู้ว่าเงินเดือนเนี่ยมันเพิ่มกี่บาทนะครับวิธีการทำยังไงวิธีการที่นักคณิตศาสตร์โบราณเขาใช้นะครับก็คือ เขาจะเอาสิ่งที่เราหาคำตอบเนี่ยไว้ข้างบนและเอาสิ่งที่มันเป็นฐานในการคิดคำนวณไว้ข้างล่างอ่ะเรามาดูแบบนี้ถ้าเราถามว่าเงินเดือนเพิ่มขึ้นสามในสี่ของเงินเดือนเดิมอ่ะของเงินเดือนเดิมนะของเงินเดือนเดิมนะครับอะไรคือฐานเออมันหมายถึงอะไรเงินเดือนเดิมเนี่ยมีอยู่ก้อนกลมๆแบบนี้ครับไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่หรอกแต่แบ่งเป็นสี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เท่าเท่ากัน นะเงินเดือนที่เพิ่มมาเนี่ยคือมันกินพื้นที่สามในสี่ส่วนแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานของมันคือเท่าไหร่ฐานของมันคือสี่ส่วน นะฐานของมันคือสี่ส่วนและอะไรครับและอะไร สาม สามเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการหาสามเนี่ยคือสิ่งที่เพิ่มมาถูกไหมเงินเดือนเพิ่มกี่บาทเนี่ยมันคือส่วนเนี้ยส่วนที่เราต้องการหามันคือส่วนสาม สามในสี่ส่วนก็คือตรงนี้ก็ได้นะครับนะเราจะเขียนแบบนี้สามในสี่นะสามในสี่เราก็เขียนแบบนี้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอีเงินเดือนเงินเดือนเดิมเนี่ยเงินเดือนเดิมมันคือเท่าไหร่ดีอ่ะ สองหมื่นแล้วกัน ถ้าเงินเดือนมันเงินเดือนเดิมมันคือ สองหมื่น บาทให้ทำยังไง สูตรของมันเนี่ยนะมันเอาสิ่งที่เราหาหารด้วยตัวฐานที่ให้มาแล้วก็คูณสิ่งที่โจทย์บอกว่าของจุดๆๆๆนะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างข้อนี้เลยนะครับเงินเดือนเพิ่มขึ้นสามในสี่นะแบ่งเงินเดือนเดิมเนี่ยออกเป็นสี่ส่วนฐานของมันคือสี่ถูกไหมและเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคือสามส่วน ก็คือสิ่งที่เราต้องการหาคือสามตัวนี้ที่ใส่กรอบตัวนี้ไว้นะ แล้วก็เอามาคูณของอะไรของเงินเดือนเดิมถ้าปรากฏว่าเงินเดือนเดิมคือ สองหมื่น อ่ะเราก็ใส่คูณ สองหมื่น นะครับอ่ะทีนี้ก็ลองมาหากันนะครับ สองหมื่น สี่ สี่ตัดยี่สิบนะครับสี่หารยี่สิบได้เท่ากับสี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ห้าพัน ห้าพัน คูณสามเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เงินเดือนตอบได้แล้วครับเฉพาะเงินเดือนที่เพิ่มมาคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเฉพาะส่วนที่เพิ่มมานะคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ รวมกับเงินเดือนเดิม สองหมื่น นะครับก็ก็เอา หนึ่งหมื่นห้าพัน บวก สองหมื่น คือเงินเดือนที่ได้ในเดือนใหม่แต่อันนี้เขาถามเฉพาะเงินเดือนที่เพิ่มมานะเงินเดือนเพิ่มมากี่บาทคือเฉพาะส่วนที่เพิ่มมากี่บาทก็เพิ่มมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเขียนแบบนี้ได้นะว่าเงินเดือนที่เพิ่มมา เฉพาะเงินเดือนที่เพิ่มมาคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยเราเขียนอย่างนี้ได้หรือเราจะบอกว่าเงินเดือนเดือนใหม่ทั้งหมดก็คือ สองหมื่น นะเงินเดือนเดิม สองหมื่น บวก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ สามหมื่นห้าพัน อันนี้คือเงินเดือนที่ได้ในเดือน ในเดือนล่าสุดนะครับนะอันนี้คือเฉพาะที่เพิ่ม นะครับอันนี้คือทั้งหมดรวมเงินเดือน เดิมด้วย นะอ่า รวมรวมฐานเงินเดือนเดิมด้วยนะครับแต่อันนี้โจทย์ถามที่เพิ่มมานะเฉพาะที่เพิ่มมาก็ตอบแค่นี้ ทีนี้ มนุษย์เราเนี่ยมันมีเรื่องของความ มารยาทครับปกติเราเราไม่ถามเงินเดือนกันหรอกถ้าไม่สนิทนะถ้าเราสนิทกันจริงๆเราถึงไปถามเงินเดือนมันมีวิธีเลี่ยงครับวิธีเลี่ยงเนี่ยคือเราจะไม่ถามตรงๆครับว่าจากของเงินเดือนเดิมคือเท่าไหร่เอา สองหมื่น ไปหารเอา สองหมื่น ไปคูณสามส่วนสี่มันมีวิธีแบบนี้ครับสมมุติและกันว่าเงินเดือนเดิมเนี่ยเป็นร้อยส่วนอ่า เราไม่ บางทีมันเสียมารยาทไง เพื่อนบอกว่าเฮ้ยเงินเดือนเงินเดือนกูเพิ่มขึ้นสามในสี่ของเงินเดือนเดิมเราไม่อยากรู้แล้วเสียเสียมารยาทว่าเงินเดือนเงินเดือนเดิมของมึงคือเท่าไหร่นะครับเราจะใช้วิธีสมมุติครับสมมุติว่าถ้ามันเป็นร้อยส่วนน่ะมึงได้เพิ่มเท่าไหร่ไอ้คำว่าสมมุติร้อยส่วนเนี่ยแหละคือที่มาของเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ นะอ่ะยกตัวอย่างแบบนี้ครับเวลา น้องมีแฟนนะไอช่วงจีบกันอยู่ตัวเองตัวเองรักเขาไหมรักรักมากไหมมากมากเท่าไหนเท่าฟ้าฟ้าแต่ละคนมันก็ไม่รู้ว่าใหญ่เท่ากันไหมเท่าจักรวาลเท่ากาแล็กซี่มัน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 เทียบมันมันไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าไอ้ผู้ชายหรืออีผู้หญิงคนนั้นที่มันบอกว่ารักเรามากเนี่ยรักเราขนาดไหนเราต้องบอกว่าถ้าเต็มร้อยตัวเองรักเขาประมาณกี่คะแนนอ่าถ้าบอกว่ารักตัวเองเนี่ยเก้าสิบเก้าเต็มร้อยแสดงว่ามันรักเรา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันบอกว่ารักเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มเอ่อหกสิบเต็มร้อยก็แสดงว่ามันรักเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจยังคนโบราณเนี่ยเขาขี้เกียจเอาไปเทียบกับฐานเงินเดือน ฐานภาษีอะไรพวกพวกนี้เขาขี้เกียจเอาไปเทียบแบบนั้นเขาเลยใช้วิธีสมมุติและกันถ้ามันเป็นร้อยส่วนถ้ามันเป็นร้อยส่วนเนี่ยเงินเดือนที่เพิ่มมามันเป็นกี่ส่วนนี่คือที่มาของเปอร์เซ็นต์ที่เปอร์เซ็นต์มันเกิดขึ้นมาในโลกเนี่ยเพราะไม่อยากไปเสือกเรื่องของชาวบ้านนะครับอ่าวิธีคิดคืออะไรเหมือนเดิมเลยครับฐานในการคำนวณเงินเดือนเพิ่มขึ้นสามในสี่อ่าสามในสี่ฐานเงินเดือนเดิมคือสี่ส่วนนะครับเพิ่มขึ้นมาสามส่วนเราต้องการหาสามส่วนตัวนี้ นะ ของเงินเดือนเดิมก็คูณเงินเดือนเดิมทีนี้สมมุติให้เงินเดือนเดิมเป็นหนึ่งร้อยส่วนเราไม่เราไม่ไปเสือกแล้วว่าเงินเดือนเดิมของมึงคือมือสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสมมุติให้มันเป็นหนึ่งร้อยส่วนแล้วกันอ่ะก็สมมุติไปใส่ไปหนึ่งร้อย นะครับสี่หารร้อยได้เท่าไหร่ นะ สี่ สอง แปดนะครับสี่ สอง แปดทดไว้สอง สี่ ห้า ยี่สิบนะครับยี่สิบห้าคูณสามได้เท่ากับเจ็ดสิบห้าแบบนี้เราจะตอบว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะตอบว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือที่มาของเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนกับไอ้เรื่องของสัดส่วนนั่นแหละเพียงแต่ว่าเอามาคูณตัวหนึ่งร้อยนะครับที่มาของหนึ่งร้อยคืออะไรคือถ้าเราไม่คูณหนึ่งร้อยเราต้องคูณฐานเงินเดือนเดิม ฐานตัวเลขเขาเรียกว่าตัวเลข Database ข้อมูลดิบแต่เราไม่อยากไปเสือกเรื่องคนอื่นมากเกินเราก็เลยสมมุติครับนะสมมุติว่าให้มันเป็นร้อยส่วนแล้วกันถือว่ามันเพิ่มมากี่ส่วนอ่าหรือลดไปกี่ส่วนนะครับอันนี้คือที่มาของเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะถ้าเขียนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราจะเขียนได้ว่า เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย นะเพราะว่าอะไรอะคุณดูนะเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยสมมุติผมเอาห้ามาตัดตัวบนตัวล่าง มันได้เท่าไหร่ห้า ห้าหารเจ็ดสิบห้าได้เท่าไหร่ครับ นะห้าหารเจ็ดสิบห้าได้เท่าไหร่ก็ได้สิบห้าถูกไหม ห้าหารตัวนี้ก็ได้ยี่สิบเอาห้าตัดอีกห้าหารบนหารล่างตามหลักที่เราเรียนกันมาเลยมันก็ได้เท่าไหร่ครับมันก็ได้ห้า สาม สิบห้านะครับห้า สี่ ยี่สิบมันก็ได้สามส่วนสี่ คุณดูดิมันก็เท่ากันเนี่ยมันก็เท่ากับสามส่วนสี่ที่เราคิด วิธีแรกเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับสมมุติว่าถ้าเราเอา เจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วยคูณด้วย ฐานเงินเดือนเดิมนะ เฮ้ยเงินเดือนกูเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออะไรครับเจ็ดสิบห้าส่วนร้อยคูณด้วยเงินเดือนเดิมก็คือ สองหมื่น นะมันจะเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์ตัดศูนย์นะครับสองร้อยคูณตัวนี้ก็ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่ากันเลยเท่ากันเป๊ะกับกับตัวนี้เลยเนี่ยเท่ากันเป๊ะกับตัวนี้เลย นะนี่คือที่มาของเรื่องสัดส่วนนะครับเรื่องของอัตราส่วนหรือสัดส่วนเรื่องของตัวเนี้ยนะในการคำนวณเงินเดือนนะครับหรือเรื่องของเปอร์เซ็นต์ร้อยละมันคือเรื่องเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะต่อไปนี้นะครับเวลาเราเห็นเวลาเราเห็นแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้เรารู้ไว้เลยว่าไอ้คำว่าเปอร์เซ็นต์มันคือส่วนหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยตัวเองเต็ม เต็มร้อยตัวเองรักเขาเท่าไหร่นี่ไงก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแปดสิบส่วนร้อย นะครับตัวเองเต็มเก้าสิบตัวเองรักเขาเท่าไหร่ก็คือเก้าสิบส่วนร้อย ตัวเองเต็มร้อยเนี่ยตัวเองรักเขาเท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยส่วนร้อยนะครับแล้วถ้าอยากให้มันเป็นสัดส่วนที่เล็กลงไปอีกคุณก็หาเลขมาหารหารตัวบนตัวล่างอ่ะหาหารตัวบนตัวล่างเนี่ยหารตัวบนตัวล่างอะไรก็ได้มาหารตัวบนตัวล่างนะแล้วตัดมันไปเรื่อยๆจนเหลือตัวตัวที่ไม่สามารถตัดได้เพราะฉะนั้นเศษส่วนสัดส่วนร้อยละเปอร์เซ็นต์คือเรื่องเดียวกันโอเคนะครับนี่คือการปูพื้นแล้วนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราปูพื้นจนรู้ที่มาที่ไปของมันแล้วนะก็เอามาทำข้อนี้เลยนะครับข้อนี้มันจะต้องตีโจทย์ก่อนซื้อส้มมา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ลูกเน่าไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คำว่าเห็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณแปลเลยก็คือเน่าไปสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยอ่ะ ถ้ามันมีหนึ่งร้อยส่วนเน่าไปสิบสี่ส่วน นำไปขาย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามันมีหนึ่งร้อยส่วน ก็เอาไปขายยี่สิบหกส่วน นะที่เหลือนำไปให้เพื่อนบ้านอยากทราบว่านำไปให้เพื่อนบ้านกี่ลูกอ่ะเราเราวาดแบบนี้เวลาตีโจทย์เนี่ยนำไปวาดง่ายๆอย่างนี้ ส้มเนี่ยนะสมมุติและกันว่ามันมีหนึ่งร้อยส่วนอ่าหนึ่งร้อยส่วนนะมันมีหนึ่งร้อยส่วน นะครับ สิบสี่ส่วนเน่า สิบสี่ส่วนเน่านะ แล้วก็อะไรครับยี่สิบหกส่วน ยี่สิบหกส่วนอะไรขาย ที่เหลือ ที่เหลือจะเอาไปให้เพื่อนที่เหลือมันก็คือตรงนี้ครับที่ระบายสีส้ม อ่า ผมถามว่ามันคือมีกี่ส่วนครับ คุณก็เราลองเอายี่สิบหกอ่ะยี่สิบหกบวกสิบสี่สินะก็คือยี่สิบหกบวกสิบสี่เป็นสี่สิบส่วนถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เหลืออยู่กี่ส่วน ก็เอาสี่สิบมาลบหนึ่งร้อย เอาหนึ่งร้อยลบด้วยสี่สิบก็คือหกสิบส่วนอ่า หกสิบส่วนจากทั้งหมดเท่าไหร่หกสิบส่วนจากทั้งหมดร้อยส่วน หกสิบส่วนหนึ่งร้อย นะ แล้วนะครับส้มมันมีทั้งหมดเท่าไหร่ในความเป็นจริงอ่ะในความเป็นจริงมันมีทั้งหมด หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ ลูกนะครับคุณก็เอาไปคูณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ลูก จะได้คำตอบแล้วแค่นี้เองสุดท้ายจะได้คำตอบแล้วครับนะมันก็เหมือนกับเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้ที่บอกว่า หาหาเงินเดือนถูกไหมเงินเดือนเจ็ดสิบเงินเดือนเพิ่ม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยนะครับแล้วอยากรู้ว่าเงินเดือนเพิ่มเท่าไหร่อ่ะก็คูณด้วยเงินเดือนเดิมอ่ะเท่าไหร่ล่ะเงินเดือนเดิมคือนะเงินเดือนเดิมคือเท่าไหร่เงินเดือนเดิมคือ สองหมื่น อย่างเงี้ยหาไปหามา เรา สองหมื่น นะ สองหมื่น หาไปหามาเราก็ตอบได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน วิธีคิดเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับวิธีคิดเหมือนกันเป๊ะเลยนะอ่ะข้อนี้ก็ ศูนย์กับศูนย์ตัดกันก่อนศูนย์บนศูนย์ล่างตัดกันมีไหนอีกศูนย์กับศูนย์ตัดกันก่อนศูนย์บนศูนย์ล่างตัดกันนะครับเหลือหกเอาหกนะ เอาหกไปคูณนะครับ เวลาคูณนี่คูณจากข้างหลังนะหก ห้านะครับสามสิบ ทดไว้สาม หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ทดไว้สอง หก หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปดร้อยเจ็ดสิบจบแล้ว นะครับคือเท่านี้นี่ที่จะเอาไปให้เพื่อนบ้านนะ ย้ำอีกทีว่าจริงๆข้อนี้ถ้าคุณเข้าใจแล้วนะพื้นฐานดีพอแล้วเนี่ยคิดหนึ่งนาทีก็จบผมอธิบายภายในหนึ่งนาทีก็อธิบายได้แล้วแต่ทำไมอธิบายนานจังจะยี่สิบนาทีแล้วคือบางคนไม่เข้าใจแม้กระทั่งว่าเลขมันสามารถเศษส่วนเนี่ยมันสามารถตัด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 จนเหลือหนึ่งส่วนสองได้และหนึ่งส่วนสองมันก็สามารถหาอะไรก็ได้มาคูณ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 เป็นพันรูปแบบ ให้เลขมันมีจำนวนเยอะ ขึ้นเนี่ยอันนี้มันคือพื้นฐานที่หลายคนไม่รู้นะครับว่า เลขเศษส่วนมันจะเอาตัวอะไรมาบวกลบคูณหารตัวบนและตัวล่างก็ได้แบบนี้นะครับหลายคนไม่รู้นะครับอันนี้ต้องรู้ไว้ก่อนนะเออมันจะใช้แค่คูณกับหารนะบวกกับลบเราจะเราจะไม่นิยมเอามาใช้นะครับคูณกับหารตัวบนตัวล่างตัวบนตัวล่างแบบนี้หลายคนไม่รู้หลายคนไม่รู้ว่ายี่สิบห้าส่วนห้าสิบ ห้าส่วนสิบจริงๆแล้วมันคือเลขตัวเดียวกันเพราะตัดทอนไปตัดทอนมามันก็ได้หนึ่งส่วนสองเท่ากันนะครับหรือจับตัวล่างมาหารตัวบนมันก็ได้ ศูนย์จุดห้า เท่ากันหลายคนไม่รู้ต้องให้เขาได้มีโอกาสได้ย้อนก่อนนะครับเพราะว่าเขาคืนลืมคุณคืนคุณครูไปหมดแล้วนะพอรู้ว่าสัดส่วนมาจากไหน สัดส่วนก็คือการทำให้มันเป็นสัดส่วนที่น้อยที่สุดนะครับหารต่อไม่ได้อย่างเช่นหนึ่งต่อสองแบบนี้นะหรือว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยสามสิบต่อสามสิบส่วนห้า ห้าสิบห้าเนี่ยน้อยที่สุดของมันคือหกส่วนสิบเอ็ดนะครับแต่เราจะมีวิธีการประมาณคร่าวๆอยู่นะคือไม่ต้องเป็นเลขเป๊ะจุดจุดแปดกว่าๆก็ปัดมาเป็นมาเป็น หนึ่งจุดแปด กว่าๆปัดมาเป็นสองแต่เราจะตอบว่าประมาณนะครับเครื่องหมายอย่างเงี้ยคือประมาณ อันนี้เดี๋ยวจะไปเจอในข้อสอบตารางซึ่งเดี๋ยวอนาคตผมจะเอามาติวนะครับเมื่อเข้าใจสัดส่วนนะหรืออัตราส่วนแล้วนะครับก็เอามาทำในเรื่องของ อย่างเงี้ยนะก็คือเอ่อเรื่องของเขาเรียกว่า สาม สามในสี่ของเงินเดือนสามในสี่ของอัตราภาษีสามในสี่ของข้อมูลดิบเราจะมีวิธีคิดแบบไหนแล้วพอเข้าใจตรงนี้เราก็จะรู้ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์มันก็คือการสมมุติว่าไอ้ข้อมูลดิบเนี่ยสมมุติให้มันเป็นหนึ่งร้อยส่วน นะเราไม่เสือกเราไม่เสือกเงินเดือนคนอื่นว่าเงินเดือนเท่าไหร่แล้วฐานเงินเดือนเดิมคือเท่าไหร่กูไม่สนใจแล้วนะสมมุติว่ามันเป็นร้อยส่วนนี่คือที่มาของร้อยละเปอร์เซ็นต์นะครับพอเราเข้าใจร้อยละเปอร์เซ็นต์ปั๊บเวลาเอามาตีโจทย์นะครับเอามาตีโจทย์ปั๊บวาดรูปอะไรแบบนี้เราจะหาคำตอบได้แล้วนะอันนี้ถือว่าเป็นข้อที่ง่ายที่สุดและเป็นข้อสอบจริงนะผมไม่ได้แต่งให้มันง่ายมันออกมาอย่างนี้จริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาเรื่องร้อยละเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะแต่ข้อสอบก็ยากขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าถือว่าคุณมีความรู้พื้นฐานแล้วนะครับไปต่อยอดได้แล้วนะครับในในตอนต่อไปนะเอามาพบกันตอนต่อไปนะครับคลิปนี้ผมเชื่อว่ามีประโยชน์เพราะว่าเอาข้อสอบจริงๆและดีๆมาให้นะครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ